สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการบ้านและที่ดินพาคุณผู้ชมมาดูบ้านหรูสไตล์ลอฟใจกลางเมืองสุขสวัสดิ์นะครับมากับสระว่ายน้ำใหญ่ๆในบ้านเลย สำหรับบ้านหลังนี้นะครับมีขนาดพื้นที่สองไร่กว่านะครับหรือประมาณ หนึ่งพัน ตารางวานะครับเราเข้ามาด้านหน้านะครับก็จะเป็นแนว ทางเข้ากว้างๆนะครับฟากซ้ายและฟากขวาปลูกเป็นต้นไม้เอาไว้นะครับเพื่อสร้างความร่มรื่นเราเข้ามานะครับจะได้ถึงความเป็นส่วนตัวแล้วในฟากขวานะครับเป็นพื้นที่จอดรถสามารถจอดรถได้สี่คัน ตรงเข้ามาด้านในนะครับก็จะเป็นลานกว้างๆแล้วก็ตัวบ้านนั้นเป็นทรงตัว แอล แล้วด้านหลังนะครับ ด้านหลังของบ้านนี้ก็จะเป็นลานกว้างๆนะครับและทำเป็นโกดังสำหรับ ให้เช่าจอดรถนะครับซึ่ง เดือนหนึ่งก็ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อคันนะครับมีทั้งหมดสามสิบคันอันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูช่วงท้ายๆนะครับ สำหรับในตัวของหน้าบ้านนะครับปลูกเป็นต้นมั่งมีเอาไว้นะครับมีอยู่สองต้นต้นหนึ่งก็ประมาณ สองแสน บาท หลังนี้นั้นเข้าจากซอยสุขสวัสดิ์นะครับเข้ามาประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับแล้วก็ทางเข้าออกนั้นสะดวกเลย การเดินทางนั้นสะดวกขึ้นไปทางด่วนนั้นมีทางขึ้นทางด่วนอยู่สามทางด้วยกันนะครับ เราเข้ามาจากด้านหน้านะครับตัวห้องโถงแล้วก็สระว่ายน้ำอยู่ด้านซ้ายส่วนห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องเล่นเด็กนะครับจะอยู่ด้านขวาเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูฝั่งซ้ายก่อน เราเข้ามานะครับก็จะเจอเป็น ห้องโถงสูงประมาณแปดเมตรนะครับในฝากขวาเป็นพื้นที่สำหรับรับประทานอาหารโต๊ะชุดนี้ไม่ได้ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมราคาสูงพอสมควร ตรงเข้ามาในฟากนี้ครับก็จะเป็นครัวครัวเป็นของ Index นะครับมูลค่า ห้าแสน กว่าบาทนะครับสำหรับครัวเซตนี้ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ built-in ทุกอย่างนั้นให้หมดเลยนะครับในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ลอยก็จะเอากลับไปด้วยนะครับ การใช้ชีวิตต่างๆนะครับเราทำครัวทำอาหารต่างๆก็สามารถให้เด็กๆนะครับมาว่ายน้ำเล่นน้ำตรงนี้ได้หรือคุณผู้ชมนะครับสนใจทำเป็นบ้านพูลวิลล่าได้นะครับบ้านหลังนี้มีทั้งหมดสามห้องนอนนะครับสามห้องนอนนั้นเป็นห้องนอนที่อยู่ชั้นบนแต่ถ้าอยากจะต่อเติมเพิ่มเข้ามานั้นได้อีกหลายหลายห้องนอนเลยนะครับเพราะมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลย สระสวย เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้นะครับมีมีเด็กด้วยนะครับก็ก็เลยมีสระว่ายน้ำในร่มได้ทั้งความปลอดภัยได้ทั้ง หลบเรื่องแสงแดดด้วยนะครับแล้วก็ตรงกลางตรงนี้อันนี้เป็นสามารถเลื่อนได้นะครับเลื่อนได้ไปทางฟากซ้ายได้อีกนะฮะ แล้วในฟากนี้นะครับก็จะทำเป็นกระจกซึ่งรับแสงจากภายนอกรับธรรมชาติจากภายนอกนะครับเวลาเราอยู่ในบ้านนั้นจะรู้สึกโปร่งโล่งสบายแล้วก็ปลอดภัย และในส่วนของชั้นล่างตรงนี้นะครับเป็นห้องผู้สูงอายุ อันนี้เดี๋ยวเราจะไม่เข้าไปนะครับเพราะว่าเพื่อความเป็นส่วนตัวเนาะ มีห้องน้ำทุกอย่างครบหมดเลยแล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับชั้นบนตรงนี้ยังเป็นพื้นที่เก็บของ ถ้าผู้ถ้าคุณผู้ชม นำแผ่นพื้นมาวางตรงนี้นะครับตรงนี้ก็สามารถทำได้อีกหนึ่งห้องนอน ที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือ ความรู้สึกที่อยู่เนี่ยมันมันไม่ร้อนนะครับ เย็นสบายแล้วก็ รู้สึกได้ถึงการใช้ชีวิตจริงๆนะครับว่าเราอยู่ในบ้าน จะได้ทั้งความเป็นส่วนตัวด้วย ในฟากนี้นะครับเป็น อีกห้องหนึ่งนะครับห้องนี้ใหญ่มากครับคุณผู้ชมเป็นห้องเล่นเด็กนะฮะ ตัวพื้นเป็นพื้นลามิเนตนะครับแต่ว่าเนื่องจาก ตอนถูเท่าที่ผมดูนะครับตอนถูน่าจะใช้ไม้ถูพื้นที่ เปียกนะครับพื้นก็อาจจะมีแบบ เริ่มเสื่อมสภาพบ้าง ตัวชั้นบนนะครับตัวพื้นนั้นเป็นพื้นไม้ทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชม เป็นบ้านสไตล์ลอฟที่ผสมผสานระหว่าง เหล็กนะครับแล้วก็ไม้ประดู่ ไม้ประดู่แป้นใหญ่ๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นบนกันต่อนะครับ ไอ้พื้นไม้เนี่ยนะครับเป็นพื้นไม้ประดู่นะครับคุณผู้ชม แผ่นใหญ่ๆเลยซึ่งเดี๋ยวนี้หายากนะครับหรือถ้ามีก็จะเป็น ไม้ที่มีราคาสูงพอสมควร ชั้นบนนี้ผมจะสามารถพาคุณผู้ชมดูได้แค่สองห้องนอนนะครับอีกห้องนอนใหญ่นั้นมีอ่างจากุซซี่ มีเป็นห้องนอน master นะครับอันนั้นล็อกเอาไว้ ด้านบนนั้นก็ยังเป็นเป็นทางเดินนะครับแล้วก็สร้างด้วยกระจกอีกเช่นเคย เข้ามาในฟากนี้เป็นห้องนอนสำหรับเด็กนะครับ มีห้องน้ำในตัว คือหลังนี้ซื้อแล้วมีรายได้เลยนะครับคุณผู้ชม เดือนหนึ่งก็ประมาณเฉพาะเฉพาะในส่วนของตัวบ้านหลังบ้านนะครับ ได้ประมาณ สามหมื่น แล้วก็ด้านข้างก็เช่าสำหรับปล่อยต่อได้อีกนะฮะ อันนี้ได้รับวิวจากข้างนอกนะครับ ต้นมั่งมีนะครับคุณผู้ชม ตัวรูปที่นั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยเลย มีห้องน้ำในตัว แล้วก็ห้องสุดท้าย เป็นห้องนี้นะครับ อันนี้ห้องใหญ่เลยนะฮะ อันนี้เราเข้าไม่ได้นะครับ วันที่เราไปถ่ายทำนั้นล็อกไว้อยู่ สำหรับด้านหลังนี้นะครับ จอดรถได้ สามสิบ คันเนาะ แล้วก็คันหนึ่ง แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ด้านข้างขยายได้อีกนะครับ พร้อมกับมาให้พร้อมกับโกดังเลยนะครับ อันนี้ทำธุรกิจได้เลย ฝากหลังนี้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมถ้าสนใจนั้นติดต่อชมบ้านได้ทุกๆวันนะครับ แจ้งล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ